ไม่รู้จะว่าไงละ เราเช็คเท้า เอามือลงได้แล้วค่ะคุณพี่คะเสร็จแล้วมาส้นเท้าชิดกันดูตาตุ่มสิคะเท่ากันไหมเมื่อกี้เราทำเท่ากันไหมคะ เสร็จแล้วมาดูนิ้วโป้งเท่ากันไหมคะ เสร็จ โอเคจำไว้นะโอเค มาเสร็จแล้วจับที่หัวเข่า หัวเข่าดูสิคะเอามือครอบลงไปเลยจะเป็นจุดหลุมพอดี ลองดูสิโอ้ดีขึ้นไหมคะเห็นไหมคะเป็นจุดหลุมพอดีเลยใช่ใช่ใช่ค่ะ มาจับดูเป็นไงคะ เท่ากันไหมคะ ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่ครึ่งมือพอดีนะ เสร็จแล้วเอามือจับดูสิคะว่าสะบ้าของเขาคอนไหมบางคนจะไม่คอนจะด้านๆเลยนะ เสร็จแล้วเลื่อนมือลงมาเอานิ้วโป้งกดตรงจุดน้ำเต้าตก ดีขึ้นนะคะตรงนี้ดีขึ้น เสร็จแล้วมาเราเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือเพราะว่าเราจะเช็คต้องเช็คสองข้างพร้อมกันเพราะว่า ยังไงก็มันไม่ลงอยู่แล้วเนาะเราเช็คข้างหนึ่งก่อนเอาไม่มีแรงเอามือสอดไว้ตรงนี้เอามือขวาจับข้อเท้ามือซ้ายสอดเข้าไปไม่มีแรงเราจะได้เพิ่มน้ำหนักได้นะเอายืดลองดูค่ะ ยืดลองดู เป็นไงถึงตรงไหน ถ้าผู้ชายแรงเยอะแล้วดันแบบนี้ก็ได้
นะอะไรนะ
แต่ถ้าผู้หญิงแรงน้อยเอามือสอดเข้าไปแล้วดันเข้าไป
โอ้ยไม่เอาอะเดี๋ยวมันอันนี้ไก่ หมากับไก่ไม่ถูกกัน
นะทำได้หลายแบบนะ ทีนี้ เสร็จแล้วค้างไว้นะคะเอามือจับไว้ที่หัวเข่าดึงลงมาให้เพื่อนถีบอย่ากระชากโอเค 1 2 3 1 2ดันลงไป 3ดันเข้าไป 4 5โอเคเสร็จแล้วใช้มือซ้ายผลักหัวเข่าออกมาด้านนอกแบบนี้ดันขึ้นไป เป็นครึ่งวงกลม แล้วดึงลงมาคุณพี่ เอาออกไปด้านนอกเป็นครึ่งวงกลมแล้วดึง2 3 4 5โอเคทีนี้เราจะทำเข่าด้านในผลักเข่าเข้าไปด้านใน เป็นครึ่งวงกลมแล้วดันลงมา1ดันเข้าไปด้านใน ให้ไปถึง ตรงกลางจุดกึ่งกลางลง2 3ผลักเข้าไปด้านใน 4 5โอเค ดันเข้าไปด้านในเอาใหม่ เอาใหม่นะผลักเข้าไป เป็นครึ่งวงกลมดึงลง ผลักเข้าไปด้านใน เป็นครึ่งวงกลมดึงลงมา อย่าเลยรันเวย์โอเคไหมคะได้ไหม ครึ่งวงกลมโอเคได้กันแล้ว ไม่เปลี่ยนค่ะมือเดียว เดี๋ยวหนูทำให้ดูอีกรอบนึง หนึ่งดันออกมาครึ่งวงกลมสอง ดันเข้าไปด้านในเป็นครึ่งวงกลมลงมาดันเข้าไปด้านในเป็นครึ่งวงกลมแล้วดึงลงมา เสร็จแล้วเอาขาขึ้นมา เข่าขึ้นมาค่ะปลายเท้าตกลงไป นะมันจะได้พอดีทำมือเป็นเลข11อย่างนี้ เหมือนเดิมประสานมือไว้ใต้ข้อพับจับตรงจุดบุ๋มที่เราเช็คเมื่อกี้ตรงกลางลงมาอีกนิดนึงตรงจุดบุ๋มค่ะตรงกลางลงมาตรงกลางหัวเข่าเลยเป็นจุดบุ๋ม จุดสัญญาณจะไม่ถูกหนูมือก็ยังไม่ถูกเลย ตรงนี้หัวเข่าตรงนี้ค่ะโอเคเขย่า1 2 3 1 2 3ทีนี้เคลื่อนมือลงมาตรงจุดน้ำเต้าตกประสานนิ้วโป้ง1 2 3 1 2 3 1 2 3ประสานมือนิ้วโป้งไว้บนเหนือหัวเข่า1 2 3 1 2 3โอเคเสร็จแล้วเอาขาของเพื่อนลงขึ้นมาเอาเข่าล็อกข้อเท้าเอาไว้ล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นนะ ล็อกข้อขาไว้ขาของเราจะต้องตกลงไปข้างล่าง เอามือประสานกันใต้ข้อพับเข่า ให้เพื่อนเอามือไว้บนท้องให้หมดให้เพื่อนเอามือไว้บนท้องเดี๋ยวแขนนะคะเอาแขนไว้บนท้องเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเขย่าดึงปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วเรามายืนอยู่ปลายเท้าของเพื่อนนะ มือซ้ายช้อนใต้ ข้อขา ข้อเท้ามือขวาดันปลายเท้าให้เพื่อนดันลงต้านกัน เราต้านขึ้นเสร็จแล้วเราต้านลงเอามือไว้บนหลังเท้า เอาลงมา ผลักไปด้านซ้าย เปลี่ยนมือขวาจับข้อเท้ามือซ้ายผลักไปด้านขวา โอเค อีกรอบหนึ่งมือซ้ายจับไปที่ข้อเท้ามือขวาดันปลายเท้าขึ้นให้เพื่อนต้านลง เราไปด้านซ้ายให้เพื่อนไปขอโทษทีค่ะต้านลงเรียงเมีย นึกว่าปืนแล้วนะไปด้านซ้ายเสร็จแล้วมือขวา จับไว้ข้อเท้ามือซ้ายดันปลายเท้า ต้านกัน เอาไปเร็วๆ มือซ้ายจับข้อเท้า มือขวาดันขึ้น ดันลง ไปซ้าย เปลี่ยนมือ ไปขวา เสร็จแล้วหันหน้าไปทางปลายเท้า เอาเข่าซ้ายขึ้นมา มือซ้ายจับไว้ที่หน้าแข้งนะ หัวเข่าของเราจะอยู่ใต้ตาตุ่ม ในแนวนิ้วกลาง นิ้วนางและนิ้วก้อย มือขวาจับปลายเท้ายืด เข้าหาหัวเข่าตะตุ่มเข้ามา 1 2 3 1 2 3 โอเค จุดต่อไปจุดที่2 ขยับหัวเข่าขึ้นมา แนวระหว่างนิ้วก้อยและนิ้วนาง อันนี้ตาตุ่ม ใต้ตาตุ่ม ใช่ ใต้ตาตุ่ม แนวที่2จะเป็นนิ้วกลางและนิ้วนาง ยืดเข้ามาแล้วกระแทก 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เสร็จแล้วนะ เราเคลื่อนตัว มาทางด้านขวา เอาขาเพื่อนลง เอาขาเพื่อนลงนะ เสร็จแล้วเอาเข่าขวาขึ้นมา เอาเข่าขวาขึ้นมา แนวขาเราและแนวขาเพื่อนจะอยู่ในระนาบเดียวกัน จัดขาของเพื่อนให้ตรง จัดปลายเท้าให้ตรงนะ เสร็จแล้วหัวเข่าของเราจะอยู่แนวนิ้วโป้งและแนวนิ้วชี้ ประสานมือที่ฝ่าเท้า กระตุกเข้าหาตัว 1 2 3 1 2 3 1 2 กระแทก 1 2 กระแทก โอเค เสร็จแล้วขาเพื่อนขึ้น ไหนเอาเข่าขึ้นมาตั้งเข่าสิคะว่าเรายืดเข่าของเพื่อนได้โอเคไหม ขึ้นบนเตียงเลย แล้วดันเข้าไป เท่ากันไหมคะของเพื่อนดีขึ้น รอบสองดีขึ้นแล้วนะ โอเคค่ะ รวมกันนะคะ โอเค เมื่อกี้เราจัดด้านไหนคะที่รัก ทำไมด้านที่จัดด้านของเราไม่ได้จัด เสร็จแล้วเอาขาลง เอาขาลง เคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือ มือซ้ายจับข้อเท้า มือขวาช้อนเข้าไปใต้ขาพับ แล้วดันไป ยืดดูเช็ค เพื่อนได้เท่าไหร่ ยืดไปเช็ค ยืดเช็ค เสร็จแล้วใช้มือผลักหัวเข่า ดึงลง 1 2 ดันเข้าไปด้วยนะ 3 ดันเข้าไป 4 ดั ดันเข้าไป 5 เสร็จแล้วใช้มือ ผลักหัวเข่าออกมาด้านนอกแบบนี้ ดันเข้าไปด้านบนแบบนี้ ให้ตรงแล้วดึงลงมา ผลักอ้อมกวาดออกไปแบบนี้ ดันขึ้นให้อยู่จน จุดกึ่งกลางดันลงมา อีกรอบนึงดันขึ้น เป็นครึ่งวงกลมไป3 4 5โอเคต่อไปดันผลักหัวเข่าเข้าไปด้านใน วนขึ้นไป ครึ่งวงกลมดันเข้าไปเอาลงมา ผลักเข้าไปด้านในวนขึ้นไปเป็นครึ่งวงกลมผลักลงมา อีกทีนะดันเข้าไปเป็นครึ่งวงกลมผลักลงมา3 4 5โอเค เสร็จแล้วยกขาของเพื่อนขึ้นมาไว้ที่หน้าขาของเรา ปลายเท้าจะตกลงนะคะ เสร็จแล้วเอามือประสานใต้ข้อพับ นิ้วโป้งจะอยู่ ตรงข้างหัวเข่าเป็นเลข11 1 2 3แทกลงไป1 2กระแทก1 2กระแทกเสร็จแล้วเลื่อนมือลงมาตรงจุดน้ำเต้าตกนะ1 2 3 1 2 3โอเคเลื่อนมือขึ้นไปบนเหนือ หัวเข่าโอเคนะประสานมือ1 2 3 1 2 3 1 2กระแทกโอเค เสร็จแล้ว ลงมา มือซ้าย มาเพื่อนมือซ้ายจับข้อเท้ามือขวาดันปลายเท้าขึ้นให้เพื่อนต้านลงเราต้านขึ้น เราเอามือไว้บนหลังเท้ากดลงให้เพื่อนต้านขึ้น เราผลักปลายเท้าไปด้านซ้ายให้เพื่อนต้านไปด้านขวา เปลี่ยนมือมือขวาจับข้อเท้ามือซ้ายผลักปลายเท้า อีกรอบหนึ่งมือซ้ายจับข้อเท้ามือขวาดันปลายเท้า มือเอามือขวาวางไว้บนหลังเท้ากดดันลงมา ผลักเท้าไปด้านซ้าย เปลี่ยนมือ มือขวาจับข้อเท้ามือซ้ายผลักปลายเท้าไปทางด้านขวาอีกรอบหนึ่งนะ ดันขึ้น ดันลง ไปซ้าย เปลี่ยนมือไปขวา โอเค เสร็จแล้ว ขึ้นมา เมื่อกี้นี้เราลืมของเขายังไม่ลืมใช่ไหม ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ อ่ะล็อกข้อเท้า ล็อกข้อเท้าเลย ล็อกข้อเท้า เอาปลายเท้าลงล็อกดีๆนะผู้ชายล็อกดีๆเอามือช้อนไปใต้ข้อพับ เขย่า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 หลังตึงแขนตึงดึง เก่งมาก รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนเอาได้ค่ะไม่เป็นไร เอามือไว้ที่ท้องค่ะ เอามือให้เพื่อนไว้ที่ท้องเพราะว่าเดี๋ยว อ่ะไปเสร็จแล้วนะหันหน้าไปทางปลายเท้า หันหน้าไปทางปลายเท้ายกขาขึ้น ยกหัวเข่าขึ้นมา ยกเข่าขวาขึ้นมา เอาไว้ใต้ตาตุ่มนะ ไว้ใต้ตาตุ่ม ใต้ค่ะใต้ตาตุ่มอันนี้บนตาตุ่มอันนี้ใต้ตาตุ่ม ใต้ตาตุ่ม แนวด้วยนะคะแม่แนวนิ้วก้อยและนิ้วนาง มือขวาจับล็อกข้อเท้าเอาไว้มือซ้ายจับปลายเท้ายืดกระแทกเข้ามา1 2 3 1 2 3 1 2 3นะทีนี้ขยับหัวเข่าขึ้นไปแนวนิ้วนางและนิ้วกลาง จับยืดเข้ามา1 2 3 1 2 3ที่1 2 3โอเคเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือของเรานะเอาขาเพื่อนลง เสร็จแล้วเอาเข่าขึ้นมา เข่าจะอยู่แนวระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ เอามือประสานกันที่ปลายเท้าของเพื่อน เทคนิคง่ายๆส้นเท้าของเพื่อนจะต้องตั้งตรงปลายเท้าจะต้องตั้งตรงนะแล้วยืดกระแทกเข้าหัวเข่า1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค ทำได้ทุกคนเสร็จแล้วขาเพื่อนขึ้นมาให้เพื่อนงอเข่า เสร็จแล้วดันดูโอ้โหเก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากเลยเข่าเพื่อนเท่ากันหรือยังคะ เข่าเพื่อนเท่ากันหรือยัง เสร็จแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อย บอกเพื่อนว่าคุณทำได้ ลุกขึ้นมาเลย บอกเพื่อนว่าคุณทำได้ โอเคเรียบร้อยค่ะ พักเบรกดื่มน้ำเข้าห้องน้ำได้ค่ะ ดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ก็
มารับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน มีรางวัล วันนี้มีรางวัลทั้งวันเลยนะมาก็เป็นเจ้าภาพ อะไรเนี่ย เจ้าภาพเลยนะคุณแม่อะไร คุณแม่เพนคุณแม่เพนนะได้ขนมมา คนละชิ้นละชิ้นเอามาแล้วกัน รับรางวัลกัน วันนี้ขนมไข่ ใครมาถึงเชียงใหม่ไม่ได้กินขนมไข่ไม่ถึงนะ มารับรางวัล รับรางวัลรับรางวัล คนละชิ้นละชิ้น เติมพลังก่อนเร็ว คุณแม่เพนมาจาก มาถึงเชียงใหม่แล้วมาชิมขนมไข่ ไปคนละชิ้นแจกเลย ไหนมีคนรอตั้งแต่เช้าแล้วบอกมานะ แล้วก็อินทผลัมด้วยใครอยากกินอินทผลัมวันนี้บอกมา มาตั้งแต่เช้าเลยบอกว่าไม่ใช่ใครบอกว่ามาแจก ไม่ใช่ ไม่ใช่ อินทผลัมไม่ต้องล้างนะ ไม่ต้องล้าง เดี๋ยว วันนี้จะพักเช้าหน่อยนะสักครึ่งชั่วโมง หากินใครไม่เข้าห้องน้ำก็นั่งอยู่เดี๋ยวเรา ภาคเย็นนั้นจะให้ถามปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีคำถามเลยก็ เดี๋ยวจะแนะนำพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงออกมาข้างนอกเลยพี่เลี้ยงวันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะ แนะนำไปหมดหรือยังไม่รู้ จะมีกล้วยด้วยนะ อินทผลัมด้วย ช่วยกันกินด้วย เพราะว่าอินทผลัมนี่ เวลากินเนี่ยให้กัดด้านขวางนะถ้ากินด้านแนวนอนนี่จะฝาดฝาดนะบอกก่อนนะ อ้าวโอเคคนละอันอันเหลืออยู่นะไม่พอไม่เป็นไร ขนมปังขนมไข่ลูกไข่อะไรก็กินเลย นะ หิวก็กินนะง่วงก็นอนเลยนะนอนก่อนนะ อินทผลัม ขนมไข่ใครขอขนมไข่มาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้แกะเลยวันนี้แกะแล้วนะ อันนี้คุณแม่เพน เอาอะไรหยิบได้เลยหยิบได้เลยคนละชิ้นละชิ้นใครหิวก็กินสองชิ้นก็ได้ไม่เป็นไร มีเยอะอยู่ พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีอะไรไหมไม่มีพระไม่มีอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวดูเทวดากัน สำหรับพี่เลี้ยง ออกมาข้างนอกออกมาข้างหน้าหน่อยนะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง นะ พี่เลี้ยงบางคนบอกว่าไอ้ใบประกาศเนี่ยหนูยังไม่ได้เลยมีรูปอาจารย์ติดเหรอไม่ใช่เนี่ยใบประกาศนี่ ขอไหมเอาแจก ได้ เดี๋ยวนั่งเลยนะใครมีปัญหาอะไรยกมือถามให้ถามสัก3ปัญหาเสร็จแล้ว สงสัยโอ้โห เราดูฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะ ขนมใครจะเบิ้ลนะเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้ยังเหลืออีกหลายถุงอยู่นะถ้าหิวมาเลย อินทผลัมด้วย อินทผลัมด้วย เอาเลยครับเบิ้ลได้เบิ้ลได้ขนมเบิ้ลได้ ฟรีฟรีฟรี หิวก็กินง่วงก็นอน ไม่หิวไม่ง่วงก็ไม่นอน ศิษย์พี่มาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวแนะนำศิษย์พี่หน่อย หมอคมยังไม่แนะนำนะเนี่ยหมออะไรนะ ออกมาหน่อยโอ้วันนี้อาตมาจะแนะนำกันนะนี่ศิษย์ เดี๋ยวมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะใครอยากสัมผัส นวดอาจารย์หงวนไม่ใช่นวดอาจารย์หงวนเลยนวดอาจารย์อะไรนะ อาจารย์อะไรนะ อาจารย์ชวน นี่ศิษย์เอกอาจารย์ชวนนี่ เดี๋ยวให้หมออะไรนะหมอนี่แนะนำหน่อยนะอาจารย์ชวนนี่คือใคร
เอาก็ต้องให้พี่อาร์ตอันนี้ขอแนะนำพี่อาร์ตให้พี่อาร์ต พี่อาร์ตแนะนำตัวเองเป็นหมอขยี้เส้นไม่ใช่เขี่ยเส้นนะขยี้เส้น อ่ะลุกขึ้นค่ะพี่อาร์ต อ่ะออกมาข้างนอกนิดนึง
อาร์ตจะเมตตามากนะผมไปนอนนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับผม เป็นหมออิสระครับ ไม่มีร้านไม่มีอะไรเลย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไปนวด จะไปติดตามครูบาอาจารย์ไปนวดพระส่วนใหญ่ ไม่ได้เปิดร้านนะครับก็เลยไม่ค่อยมีคนนวด ครับแล้วก็ ไปเรียนกับ อาจารย์หมอครับอาจารย์ชวนนะครับ
อาจารย์ชวน
อาจารย์ชวนก็อยู่ที่กาดเมืองใหม่ครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ท่านอายุจะ90แล้วครับ
อาจารย์ชวนมาจากไหน
อ่า อยู่ ครับ
อาจารย์ชวนเป็นคนอะไร
ช่วยเขา
เป็นคนชัวเหล่ามาจากประเทศจีนเอามาเชียงราย
ครับ อ่า
คนจีน
เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
เป็นศาสตร์ขยี้เส้น
ก็วิธีนวดของผมก็นวดตามจุดฝังเข็มธรรมดาเนี่ยครับ วิธีนวดทั่วไปก็เหมือนนวดไทยอะครับแต่ว่าไล่เส้นจุดฝังเข็มเฉยๆ ครับ
ขยี้เส้นใช่ไหม
ไม่ขยี้ก็นวดธรรมดานวดเบาๆนี่แหละ เออแล้วจะมีแสบใช่เจ็บ <laughs> โอเค
อ่ะใครอยากจะโดนศาสตร์ของอาจารย์ชวนอาจารย์ชวนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอายุเยอะมาก แก่มาก อ่ะ90กว่าค่ะ90กว่ามือแกเนี่ยแกบอกแกแค่จับ แกจับเฉยๆแค่แกจับเราสัมผัสเรานี่สถานขึ้นสมองเลยทีเดียว เคลียร์ซี่โครงเคลียร์ทุกอนูเลยคือเป็นละเอียดละเอียดมากแต่แป๊บเดียวแต่มันโล่งแต่ตอนที่ทำนี่คือเจ็บมาก ต้องลองพี่อาร์ตนะคะต้องลองพี่อาร์ตดูอ่ะพี่อาร์ต
อันนี้คือมือขวาของอาจารย์ชวนเลย มือขวาแล้ว
ค่ะอันนี้เป็นมือขวาของอาจารย์ชวน
อาจารย์ชวนไม่ได้สอนละ
แล้วก็ไม่นวดแล้วอาจารย์ชวนไม่สอนแล้วก็ไม่นวดเพราะว่าลูกไม่ให้ทำแล้วเพราะว่าอายุเยอะอ่ะพี่พูดเลย
จริงๆใครถามอาจารย์ก็บอกหมดแล้วครับ Delivery บริการตัวเอง <laughs> คืออาจารย์ชวนจะไม่ได้สอนเหมือนอาจารย์ถนอมครับอาจารย์ชวนก็บอกว่าอ่ะนวดตรงนี้ตรงนี้ไปดูเอาเอง ก็คือสอนเหมือนเลี้ยงไก่อะครับ <laughs> ไปหากินเอาเอง ของพระอาจารย์ถนอมนี้ท่านจะสอนละเอียดกว่า ของพวกผมนี่จะเป็นสไตล์แบบ ดูจุดฝังเข็มก็ไป นวดหาวิธีเอาเอง ครับ
พี่กุ้ง
ใช่ครับ ก็ไม่เรียกครับส่วนใหญ่ก็ ไปก็ไม่ค่อยได้อะไร ไม่ได้เที่ยว <laughs> ใช่ครับ
ชวนไปหาเงินก็ไม่ไป ถ้าไปชวนจะมีไป ไปนวดตามวัดค่ะหนูพาแกไปนวดตามวัดเลยเพื่อให้ครูบาอาจารย์นะคะตามป่าตามดอยเราอย่าไปชวนไปหาเงินแกไม่เอาถ้าไปทำบุญแกไม่เอา
อันนั้น ครับอันนั้นแล้วแต่พระเลยครับ ผมอันนั้นแล้วแต่พระเลยครับ
อันนั้นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของโยม
ครับไม่ได้ซีเรียสอันนี้ ครับอย่างผมนี่นวดเอามันไม่ได้ซีเรียส
เพราะว่ารวยแล้วพี่อาร์ตบ้านรวยมีที่ดินหลายร้อยไร่มีบ้านเช่าด้วยนะคะหนูก็เลยต้องเกาะเอาไว้แน่นเลย
เดี๋ยวนั้นไปมีตอนไหนเนี่ย
มีที่อยู่ที่แม่ริม ทีนี้โสดค่ะยังไม่มีแฟน
โอ้ยตายแล้ว
มีบ้านเช่าอยู่ในเมืองที่หนองขอนน้ำท่วมทุกปีเอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วไม่ท่วมเนาะ
โอ้
ปีที่แล้วไม่